สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแฟชั่นนะครับคลิปแรกของเย็นวันนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่น NAYA นะครับเป็นล้อขอบ 20 นะครับตัวนี้เป็นสเปค 5 รู 114.3 นะครับเป็นตัว NAYA VIP Style นะครับล้อตัวนี้นะครับคุณลูกค้าสามารถใส่ได้กับรถ 5 รูมาตรฐานได้ทั่วไปทุกคัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อ NAYA ให้ดูที่เพจไปเลยนะครับ ง่ายดีนะครับทีเดียวจบ นะครับตัวนี้เป็นล้อขนาดขอบ 20 กว้าง 8 นิ้วครึ่ง นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 40 นะครับ 5 รูแล้วก็ 114.3 นี่คือรูน็อตนะครับแล้วก็ center bore 73.1 นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้ของ NAYA เขาเลยนะครับ สวยงามนะครับล้อ NAYA นะครับก็จะเป็นล้อที่ผลิตจากไต้หวัน นะครับหลังล้อจะ ปั๊มมาเลยนะครับ made in ไต้หวันนะครับเบิร์ใหม่วงหนึ่งก็หลายตังค์นะครับผมส่งต่อให้มือสองในราคาไม่แพงนะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้ นะครับร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรที่ถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับส่วนคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ